ค่ะพ่อค้า ไข่นะ
ไข่ติ
หนึ่งเซต
สิขายแล้ว เอา ขายแล้ว ฮะ โอ้ย แม่ค้า แม่ค้า ซื้อไข่นี่ เหมาเบิดเลย เหมาเบิด เหมาเบิด เอา ไข่ถืก ไข่ถืก แม่ค้า แม่ค้า ซื้อไข่เนี่ย เหมาเบิดนี่
อันนี้
เอาสิ
หยิบมาจังได๋ ข่อยบอกเจ้าแล้วแม่นบ่ว่าให้ตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้า ข่อยอุตส่าห์ตื่นแต่ตี 5 นั่งถ่าชั่วโมงหนึ่ง จนว่า 6 โมง ปลุกเจ้าแล้วปลุกเจ้าอีก เจ้ายังบ่ลุกอยู่น่ะ เป็นจั่งใดบาดนี่ หูย กด
แม่ค้า แม่ค้า ซื้อไข่ได้นี่ เอา
<laughs>
ไข่ถืก ไข่ถืก รับอีกแล้ว แม่ค้า แม่ค้า ซื้อไข่นะ ไข่ถืก ไข่ถืก อุ้ย
Oh my God.
ยัง
มา มา
เฮ้ย
นี่บ่แม่น จกมาอีก
เอา
เออ นั่นละ ไปที่นี่
อิหยังวะ รับอีกแล้ว อุ้ย ไข่ฟรี อุ้ย ไข่ฟรี ไข่ฟรี
เอ้า ไข่ไปไสนวล เอ้า โอ้ย ผู้ใดมาเปลี่ยนไปอีกแล้วเนี่ย โอ้ย ตลอดเลย
ซื้อแตงโมแน่ไหมคะ
ฮะ
แตงโมแน่
แตงโมติ
แตงโม
50 บาท
เอา
ฮะ นี่ติ โอ้ย เอา ไป โอ้ย ขายหมดแล้ว
ได้ฟรี ได้ฟรี ซื้อไข่แน่นี่ ขายจังไดนี่
แผงละ 100
แผงละ 100
เออ แผงละ 100
อุ้ย คุ้ม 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 เอา
เออ
แผงละ 100 คุ้ม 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 ทำบุญทำทานคนยากคนจนนะเด้อ ทำบุญทำทานครับ ทำบุญทำทาน ทำบุญทำทานเด้อ เอา
เอา
อุ้ย
ทอนนำ ทอนนำ ให้ 50 บาท ทอนมาพร้อม เออ นั่นละ
เจริญเจริญเด้อ
จ้า
ขอบใจหลายๆ
อุ้ย ไข่ตัวหน่วยงามๆ โอ้
แม่ค้า แม่ค้า
ฮะ
ซื้อไข่นะ เอาแผงนั่นล่ะ แผงนั่นล่ะ คุ้ม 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 คุ้ม
เอา
เอา อุ้ย คุ้ม คุ้ม แม่ค้า แม่ค้า ซื้อไข่ในแผงหนึ่ง
เอาแผงหนึ่งติ
เอาไข่เป็ด เอาไข่เป็ด เอา อุ้ย ไข่ฟรี ไข่ฟรี
เอาเงินทอนติ มีเงินทอนบ่นี่
ทอนพร้อมติ
ทอน ทอนบ่
โอ้ย
เอา
มาเบรกก้นกลางทางนี่ แผงหนึ่ง เอา ส่งเงินใส่ว่า
ใส่เงิน โอ้ย พะยานี่ บ่ได้จักเทื่อ
โอ้ย เหี้ยอีหลี น่าเฮ็ด แม่ค้า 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 ซื้อไข่นี่ ขายจังได๋ไข่
ต่อไป
เอา เฮ้ย
ละ 100 เดียวไปส่ำนั้นก็พอ
ยังวะ 100 เดียวนี่นะ โอ้ย